เลยที่ไหน
สวัสดีครับผมยอดพยัคฆ์ สจเล็กเมืองนนท์ครับ
อ่าหรือว่าชื่อใหม่เราเป็นชื่อ เป็น
ยอดพยัคฆ์ไงครับ
เอ้าเราเห็นในกระดาษว่าเป็นอะไรเด็ดดวง
ชื่อเก่าครับ
ชื่อเก่าอ๋อชื่อเก่าแต่
ครับผม
เราก็อ๋อชื่อเด็ดดวงชื่อเก่านั่นอ๋อแต่ชื่อเรามันหลักอยู่แล้วยอดพยัคฆ์เนาะอืมไฟนี้เราซ้อมมากี่วัน
ครับผม ซ้อมมาเดือนกว่าครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
สจเล็กเมืองนนท์ครับ
อ่าก็อยู่ที่นนท์นี่เลยและอยู่เนี่ยตอนนี้มีใครไปเป็นคู่ป้องคู่ซ้อมเราบ้าง
มีสิงห์ดำมี ดีเทลเล็กพวก ปานเพชรครับ
ก็คือเพื่อพี่ๆน้องๆในค่ายช่วยกันตอนนี้เราอายุ
ยี่สิบเก้าครับ
สูงเท่าไหร่
ร้อยหกสิบครับ
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
ประมาณห้าสิบห้าครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
เตะขาต่อยหมัดครับ
วันนี้เลยต้องมาเจอกับ เพชรกำนันนะไม่เคยต่อยกันแน่นอน
ไม่เคยต่อยครับ
ครั้งแรกเลยเราได้ศึกษาเกมมาต่อยเขายัง
ดูเขาเป็นมวยทรงเดียวกับผมเนี่ยคล้ายๆกัน
เออ แล้ววันนี้มาเจอกันเนี่ย วางเกมวางแผนไงดี
ก็ ดูดูไปก่อนครับต้นๆครับผม
อ่า ก็เหมือนดูตามต่อยตามสไตล์เราไปก่อนแล้วเดี๋ยวไปแก้ไขวุ้นเขาเบอร์ทีเนาะล่าสุดเราต่อยไว้ที่
ที่อ้อมน้อยครับ
อ้อมน้อยวันนั้นต่อยกับ
ไอ้สิงห์อีสานครับ
เป็นไงบ้างวันนั้น
ชนะน็อกครับ
ชนะน้องมาด้วยเวทเท่าไหร่
ร้อยสิบเอ็ดนะครับ
ร้อยสิบเอ็ดก็เวทวันนี้เลยเมื่อเช้ามาเป็นไงน้ำหนักเท่าไหร่
ครับผม เกินอยู่จุดสามครับ
จุดสามก็วิ่งผ่านแป๊บเดียวเรียบร้อยร่างกายไฟนี้ เต็มร้อยเลย
เต็มร้อยครับผม
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับผม
วันนี้ก็พร้อมมาเอาชนะกับใครเหมือนเดิม
ครับ
ไฟนี้คุมมากี่กิโลครับ
สองสามโลครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดของเราตอนนี้หลักเท่าไหร่ละ
เจ็ดสิบกว่าครับ
คนจังหวัด
สตูลครับ
เด็กสตูลเอาฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ช่วยช่วยเชียร์เป็นช่วยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับวันนี้เต็มที่ครับ
วันนี้ พร้อมเอาชนะกับใครเหมือนเดิมเปิดหัวคู่แรกช่องห้าเลยอ่ะขอให้โชคดีขอบคุณมากครับ
ครับผม ครับผม ครับ
โอ้